กราบสบายดีพี่น้องกราบสวัสดีทุกคนคือเก่าเด้อน้องสาวเพิ่นก็กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าอาการ อ้ายเพิ่นเนาะสิเป็นอะไรเรื่องกะบ่ทันได้ถามกันซ้ำ มาฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อจักสิเป็นอะไรเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เพิ่นเล่าคร่าวๆว่าขาหักพี่น้อง แต่ก็ เสียได้นะพี่น้องเนาะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้พี่น้องสำหรับทุกคนเฮาก็ควรระวังนะพี่น้องเด้อไปหันมาหนีไปไสมาไสก็ควรระวังนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราเรื่องกะอยู่ฮ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย กะ ขายเครื่องก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย เรื่อยๆคือเก่าเฮาหั่นแหละ กะ พอขายได้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันเฮาสิมาฟัง อาการเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวไปเฮาจะไปถามน้องสาวเพิ่นเลยว่าอ้ายเพิ่นน่ะเป็นอะไรแล้ว อาการเป็นอะไรเว้ากันแนวใดไผผิดไผถูกอิหยังเนาะ ก็ถ้าฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เออปิง เป็นอะไรอ้ายเจ้านะปิง
อันนั้น มีแต่ขาหักหั้นแหละ
ขาหัก
เมื่ออยู่ แม่น
เจ้าเจ้าไปฮอดน่ะเป็นอะไรอะไรจะไปฮอดน่ะ
เขาเจ้าหาก็ล้างบาด
โอ้เอาคือฮู้ว่าขาหักเขาบอกบ่
บ่ อั่น เอื้อยข้อยโทรมา และว่าอ้ายน่ะขาหัก รถตำ
โอ้เจ้าเขาไปเบิ่งอยู่
เข้าไปเบิ่งอยู่
อันเราได้เมียและอ้ายเจ้านะ
ยัง
เออ เอาเลยเรามาแต่ไสแหละ
อั่น ลงมาแต่สวรรค์
โอ้ยเราไปเฮ็ดหยังอยู่สวรรค์
ขึ้นมาเอาเครื่องมื้อวานนี้ แล้วลง ลงมา
เราน่ะขี่รถจักรไปบ่
แม่น
เออไปเปลี่ยนรถกับเจ้าวาดนี่นะ
แม่น
โอ้ยเนาะ เป็นเป็นอะไรแหละบัดนี้เว้าเว้าเว้ากันแหละรถใหญ่กับรถจักรน่ะ
จั่งว่าเอื้อยข้อยพู้นแหละ คันเว้าก็ดาย
เออหากอันเข้ามาชวนเอาอ้ายเจ้าบ่รถน่ะ
จั่งว่า หากอ้ายข้อยน่ะขี่ตรงมา เขาเจ้าสิเลี้ยวบ่หรือแนวใด
อืม สงสัยสิอันอันขี่ตัดกันบ่จัก
ส่งนั่นล่ะ
โอ้ย บาดสิอันนั้นเนาะบาดสิเป็นหยังวะแล้วหูเมื่อโตอยู่เจ้าไปน่ะ
รู้เมือ
เจ้าเขาไปไหนอยู่บ่ โอ้
ก็ไปเบิ่งอยู่
ยเนาะ ไผไผเผาแล้วสะเดียวนี่เจ้าคือมาเลย
เอื้อยข้อยลงมาแต่สวรรค์ตามหลังกันมา
เออ อันไผสภาไปเราคงไปห้องหมอน่ะ
เขาเจ้าโทร อั่น อันนั้นติ
พวกพวกตำนะ
คือสิแม่น เขาเจ้า
พวกตำก็ย้ายรถเลยเนาะ ยันว่าให้ตำรวจมาถอมาแทกจึงฮู้ผู้ถือผู้ผิดหั้นนะ
จั่งว่า
มันย้ายรถแล้วมันก็สิแทกบ่ได้แล้วบัดนี้ อันคือสิได้นอนห้องหมอแหละเนาะ
หัก ได้นอนนะ
โอ้ย จักปีแล้วเราน่ะ
ซาวปลายละ
อ้ายแท้ๆนี้
แม่น
เออ โอ้ยเนาะแต่อีตนเรายังวะ ไปน่ะก็หูเมื่อเว้าอยู่บ่เลย
รู้เมื่ออยู่
เออคือสิตำถือขาบ่จังเนาะยันพงเข้ามาหั่นเด้ เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย อาจสิเป็นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากอย่าว่าคนเฮาเนาะ แต่ว่าเฮืองน่ะก็ย้านเด้พี่น้องเอ้ยขี่รถจักรไปหันไผนี่ก็ย้านพี่น้อง เฮืองก็บ่ได้สู้ไปไสมื้อนี้เนาะ ของพี่น้องเอ้ยเรื่อยๆ ไผเกิดมาใหม่มีหลายแบบพี่น้องเอ้ยค่ะมาอุดหนุนได้เด้อมีหลายแบบให้เลือกพี่น้อง
ตัวสองร้อยห้าสิบนี่บ่
อันเอาสองหาก็ได้ตัวน่ะเอารุดให้ตัวน้ำเจ้านะ เอาน้ำแต่สองร้อยห้าสิบก็ได้ เขาขายนะสามร้อยปลายตัวนี้ รุดให้ก็ได้ เอาแต่สองหา เกิดมาใหม่พี่น้องเอ้ย ใครอยากคำมาอุดหนุนก็คำมาอุดหนุนได้เด้อหากรุ่นน้ำเจ้านะมันใส่มวนได้มันเบาตัวนี้นะ บ่นักดอก แล้วมันก็สิจับตีนคักอยู่อัน เบิ่งเบอร์ได้หรอเด้อ เห็นเบอร์บ่ถือ ธงแดงนะตรงกลางนะ
บ่เกือบเสียบอลได้จ้ะ
เกิบบอลน่ะมันมีราคาสี่ร้อยแล้วก็เก้าร้อยแล้วก็พันสองมันมีนะ ตัวล่างๆเจ้าน่ะสี่ร้อย ขันเอากะรูดให้อีกก็ได้ ใช้เครื่องพี่น้องเรื่อยๆ มื้อนี้แล้วเรื่องกันอยู่ตลาดพี่น้องนาวแห้งมื้อนี้
มันเป็นเงินกีบนะ
เงินกีบเก้าสิบพันกีบ แม่น บาทก็ได้กีบก็ได้ ถามได้เด้ออยากได้หยัง เอ้ย ทอน สองหา เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดมื้อนี้ เพิ่นนี่แม่นคนจีนพี่น้องผู้มาเก็บตลาดเก็บเงิน เก็บเงินตลาดพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นทั้งจะเป็นห้านพวกเครื่องไม้แล้วก็ พวก เครื่องสำอางพี่น้อง ย่างเข้ามาซอยนี่แล้วพี่น้องได้อใครอยากรู้จักห้านดาวเรืองกะ ก็จะพอเลยแบบนี้ นี่แม่นห้านดาวเรืองเนาะ ห้านดาวเรืองจะมีกายนี่แล้วก็ไปฮอดพุ่นเลยเดี๋ยวฉันสิพาไปเบิ่งพี่น้อง จะยาวสุดพู้นเลย แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นพวกเสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ย ใครมักแบบใดก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นเกิบผู้หญิงเฮาพี่น้องเอ้ย เกิบผู้หญิงผู้ชาย อันนี้เป็นเกิบขาวเด้อพี่น้อง เกิบขาวที่ใส่เข้าโรงเรียนเนาะ ตั้งน้อยก็ได้ไปหับน้องมี่น้องแบงค์เลยพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ไปหับส่งเลยพี่น้อง เราไกลเพิ่นก็มาอยู่บ้านเลยเด้อเนาะพี่น้อง คาดว่าน่าจะบ่ได้กลับมาพี่น้อง เพิ่นจะไปอยู่บ้านนาโมงเลยแล้ว เพิ่นไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้กลับมาบ่ แต่แต่โอกาสสิกลับมาก็น้อยพี่น้อง ห้าสิบห้าสิบ เรื่องคิดว่า ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของตนเองพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ท่า เบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็แม่น อยู่เด้อพี่น้อง บ่อนอยู่ห้านเด้อ ที่อยู่ห้านเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเกิบก่อนนะพี่น้องเด้อ ย้ายบ่ได้หมดพี่น้องเอ้ยย้าย เกิบนะเราจะย้ายแบบละคู่ตัวนี้จะเป็นพวกเกิบคอนเบิร์ตพี่น้อง คอนเบิร์ตแต่จะเป็นรุ่น รุ่นพวก รุ่นเบาพี่น้องบ่หนักตัวนี้ มันจะเป็นคอนเบิร์ตต่างจากรุ่นเก่า ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้ขายอยู่ห้านกะ สี่ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีเกิบผู้หญิงพวกนี้เนาะ พวกนี้ราคาห้าร้อยห้าสิบบาท เป็นงานธรรมดาเด้อพี่น้องบ่เป็นงานท็อปตัวนี้ คันงานท็อปก็จะประมาณพันปลายหรือว่า แปดเก้าพันหรือว่าหมื่นสองหมื่นนะพี่น้องเนาะก็ตามแต่ใส่แต่แบบ กับพวกนี้ก็จะเป็นเกิบผู้หญิงนะพี่น้อง ตัวนี้ราคาเดียวกันหมดเลยห้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง กับมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เกิบเฮากะ แต่ยังมีหลายแบบให้เลือกอยู่เด้อพี่น้อง ใครสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้เนาะ ส่งฟรีทั่วประเทศลาวพี่น้อง มีบริษัทขนส่งให้ พวกนี้จะเป็นผ้าใบอีซี่ เกิบเราจะบ่ได้ย้ายหมดดอกพี่น้อง เพราะมัน ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นพี่น้องขี้ฝุ่นแฮง จะมีอัน งาน โตกล่องมาใหม่เลยพี่น้องงานนี่ ตัวนี้รายให้ พันสี่ห้าสิบบาทส่งฟรีเลยตัวนี้ ใครสนใจสั่งซื้อก็เข้ามาซื้อได้เนาะตัวนี้มีพร้อมกล่องเด้อ เป็นเกิบ ไนกี้พี่น้อง เบาบ่หนักตัวนี้ เบาแหว่งๆเลยตัวนี้ ตั้งหน่อยเด้อแป๊บหนึ่ง นี่เด้อตามนี่แหละ จะมีประมาณนี้เลยเนาะตัวนี้พวกนี้เป็นเกิบผู้หญิงเกิบผู้หญิงก็มีหลายแบบหลาย แนวให้เลือกเนาะพี่น้องเนาะ เลือกซื้อเลือกส้มกันได้เด้อตั้งหน่อยเด้อพอถ่ายคลิป สนใจเลือกซื้อเลือกส้มกันได้ มักแบบใดบ่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าเนาะพวกนี้จะเป็นพวกเสื้อกาแขพี่น้องกาแขแขนสั้นนี่มันมีรุ่นนั้น รุ่นถือกับรุ่นแพงพี่น้อง รุ่นถือกะสองร้อยส่วนรุ่นแพงนี่มันตกประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท เรื่องกับบัวเป็นงานยังดอกต่างแต่เฮาซื้อมาสำใดเฮาก็ขายเอากำไรน้อยหนึ่ง หากแต่ผ้าดีแบบเสื้อบ่ไก่นุ่งเลยพี่น้อง เสื้อบ่ไก่นุ่งจะเป็นรุ่นนี้ผ้ากะแขของแท้แบบนี้ คนขี้ลายพี่น้องเอ้ย ก็ต้องนุ่งโตคือๆแน่โตหล่อๆแน่ไปนุ่งโตขี้ลายแบบแห้งขี้ลายตื้ม <laughs> ตามนี้เด้อพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจดีๆเนาะ คุณเอ๋ยอ้ายอยู่ทั้งเมืองนอกเนาะขอบคุณแม่อยู่ทั้งเมืองนอกค่ะขอบใจหลายๆ เรื่องกับซีเดล่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเผาห่านขายเครื่องกับพี่น้องเลยพอกันใหม่คลิปหน้า ส่วน อ้ายน้องสาวเนาะก็คอยเพิ่นหายไวๆเนาะ คอยเพิ่นเศร้าไวๆคอยเพิ่นปลอดภัยเนาะ เอาเลยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อกลับสบายดี